ปปช.ปัตตานีไปสุ่มตรวจสอบการติดตั้งราวกั้นถนนหรือที่เรียกว่ากาดเร็วในโครงการก่อสร้างถนนของทางหลวงค่ะใช้งบประมาณกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะแม้ว่าเบื้องต้นจากการสุ่มตรวจไม่พบความผิดปกติในการติดตั้งแต่ก็พบว่าการนั้นล่าช้ากว่ากำหนด เจ้าหน้าที่ปปช.จังหวัดปัตตานีลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างและยกระดับชั้นทางถนนสายปนสองศูนย์ศูนย์สามแยกทางหลวงหมายเลข สี่สิบสาม บ้านโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีโครงการนี้ใช้วงเงินงบประมาณกว่า สิบเอ็ดล้านสี่แสนบาทเป็นโครงการของแขวงทางหลวงชนบทปัตตานีค่ะ จากการตรวจสอบด้วยการวัดความกว้างความยาวและความหนาของถนนพบว่าเป็นไปตามรูปแบบที่กำหนดส่วนราวกั้นอันตรายหรือว่ากาดเร็วเบื้องต้นใช้วัสดุที่ถูกต้องตามแบบ ส่วนการติดตั้งที่ต้องปักเสาแล้วก็เทคอนกรีตยึดเสาลึก ห้าสิบ เซนติเมตรรัศมี ยี่สิบห้า เซนติเมตรเมื่อเจาะตรวจสอบก็ถือว่าเป็นไปตามรูปแบบ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะพบว่าโครงการนี้ลงนามสัญญาตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำหนดสิ้นสุด สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่าการขยายสัญญาสองครั้งจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ก็ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จผู้รับจ้างจึงต้องชำระค่าปรับวันละ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทซึ่งพบว่ายังเหลือเนื้องานอีกร้อยละสิบห้า การสุ่มตรวจของปปช.ปัตตานีเกิดขึ้นหลังจากปปช.ภาคเก้าได้รับเบาะแสความผิดปกติในการติดตั้งราวกั้นถนนที่จังหวัดพัทลุงและพบว่ามีการติดตั้งไม่ตรงตามแบบที่กำหนดจริงจึงนำไปสู่การสุ่มตรวจในพื้นที่จังหวัดอื่นๆตามมาค่ะ